ครับมาดูวิธีการเขียนข้อต่อโซ่นะครับ ในส่วนนี้ผมจะเขียน ข้อต่อโซ่นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นแบบชิ้นส่วนนะครับ ก็จะมี 2 ตัวนะครับ ผมจะเขียน ตัวที่ 1 ก่อนนะครับ ด้านซ้ายมือ ก็ดูขนาดจากตรงนี้นะครับ ทีนี้การสร้างเนี่ยเรา ก่อนสร้างชิ้นงานนะครับ ให้ ทั้งสองด้านเนี่ยนะครับ สมมาตรกันนะครับ ตามลักษณะรูป ที่กำหนดให้นะครับ นี่เราดูขนาดจากแบบนะครับ ก็เราจะเขียนชิ้นนี้ก่อน หลังจากนั้นเราก็จะ save as แล้วก็มาแก้ไขขนาดให้เป็นชิ้นที่2นะครับ ดูขนาดเบื้องต้นนะเดี๋ยวผมย่อ ขนาดเพื่อให้เห็นเวลาเขียนจะได้ง่ายนะครับ ผมย่อหน้าต่าง ทีนี้ผมเลือกระนาบ ครับระนาบ front plane นะครับ สเก็ตผมจะเขียน diameter นะครับ5ขึ้นมาก่อน โดยที่ให้สมมาตร สร้างสเก็ตนะครับ mid point นะแล้วก็ horizontal นะครับ ระยะห่างเท่ากับ8วงกลม 2 วง เท่ากันนะครับ ก็ add relation ไป ทีนี้นะครับ extrude ความหนา เท่ากับ 5 นะครับ 5 direction เป็นแบบ mid plane นะครับ นะครับ ก็คือออกจากระนาบนะครับ อ้างอิงสองข้างเท่ากัน ทีนี้ผมก็ใช้ผิวนี้สเก็ตนะครับ sketch normal to เขียนวงกลม มันร่วมศูนย์กันนะครับ เขียนขึ้นมาก่อนเดี๋ยวค่อย add relation R 3.6 นะครับ ก็เป็น 7.2 นะครับ 7.2 7.2 ให้เท่ากัน ร่วมศูนย์นะครับ ร่วมศูนย์แต่ละตำแหน่งครับ ทีนี้ครับ R 3.6 เราก็ เขียนวงกลม หรือใช้ arc ก็ได้นะครับให้มัน tangent กัน 2 ส่วน ให้สัมผัสกัน สัมผัสกำหนดรัศมี 3.6 นะครับ ทีนี้ก็เขียนเพิ่มก็ได้ครับ หรือใช้เส้นอ้างอิงแล้วก็ใช้คำสั่ง mirror นะครับ mirror about ครับมันก็จะได้ทำได้ง่ายขึ้น <coughs> ทีนี้เราก็ extrude นะครับ ดูจากแบบ 4.5 นะครับ ความกว้างทั้งหมด 4.5 ความหนาของแผ่นประคองแผ่นด้านข้างนะ 0.75 เราก็ extrude ครับ พื้นที่เต็มเลยนะครับ ความหนานะครับ อย่าลืมนะครับใน select contour เราเลือกพื้นผิวทั้งหมดนะครับ ความหนาเท่ากับ 0.75 นะครับโอเค ก็จะได้ชิ้นงาน ยังไม่ต้องเจาะนะครับ เดี๋ยวเจาะทีหลัง ทีนี้เราเลือก front plane นะครับ เป็น ระนาบอ้างอิงแล้วเราเลือก mirror feature นะครับ เราเลือก feature นี้นะครับก็ feature ที่เรา extrude มาเมื่อกี้โอเค enter นะครับ คลิกที่ผิวนะครับ sketch แล้วก็สร้างวงกลมสองวงเท่ากันนะครับ กำหนดให้ร่วมศูนย์ กำหนดให้ร่วมศูนย์ วงกลม diameter 2.3 นะครับ แล้วก็ extrude cut ครับ ทะลุครับ นะครับ ก็จะตรงตามแบบนะครับที่ ให้มานะครับที่กำหนด ก็บันทึกก่อนครับ บันทึก อันนี้ผมเลือก สร้างโฟลเดอร์เป็น chain ครับ ผม C1 ทีนี้ผมไฟล์ save as นะครับ ไฟล์ save as C2 ครับ ผม delete ทิ้งหมด delete ขนาด ฟีเจอร์นะครับที่เราทำมาออกให้หมดก่อนนะครับแล้วเราจะมาแก้ไขขนาด เนื่องจากว่าเราก็ใช้สเก็ตบางส่วนที่สามารถใช้ได้นะครับ อย่างเช่นระยะ 8 นะครับ หรือ diameter อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ edit sketch ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราทำ diameter 2.29 ก่อน นะครับ ผมก็ extrude นะครับออกมา 6.9 นะครับ extrude direction เป็นแบบ mid plane นะครับ 6.9 ทีนี้เนี่ยนะครับ ผมจะ offset plane นะครับ offset plane นะจาก front plane นะครับ ผมเลือก front plane แล้วก็ไปที่ reference นะครับเลือก plane offset มาเท่ากับ 4.5 หาร 2 นะครับ ก็คือ 2.25 นะผมจะสร้าง ชิ้นงานสเก็ตตรงนี้นะครับคลิกที่ plane แล้วว่า sketch normal to เราก็อ้างอิงเหมือนเดิมครับ วงกลม จาก center นะครับ ถ้าเราไม่ ต้องการที่จะมา add relation 2 รอบนะครับ เราก็เอาเมาส์มาชี้ที่ขอบก่อนให้มันโชว์ center line แล้วก็เขียนก็จะได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะ แล้วแต่ความถนัดนะครับ อันนี้เราก็ ออกสเก็ตหลุดนะครับ กลับมา edit sketch ใหม่นะครับ มันเท่ากัน กำหนดขนาด R 3.55 ครับ ทีนี้เราก็เขียน ส่วนโค้งสัมผัสเหมือนเดิมครับ ให้มันสัมผัส ส่วนที่เกินเราก็ตัดทิ้งได้ครับ กำหนด 2.55 ใช้เส้นช่วย Mirror แล้วก็ extrude นะครับ ความหนาเท่ากันครับ 0.75 ทีนี้ผมก็ใช้ front plane นะครับผมก็ mirror feature เลือก feature ที่เรา extrude เมื่อกี้ครับ นะครับ อันนี้ลบมุมนิดนึงครับ 0.20 แล้วหน้านี้ก็ซ่อนไปเลยครับ hide fillet 0.2 คือตามขอบนี้นะ โอเคครับบันทึก ครับวันนี้เราก็จะได้ชิ้นงานที่เป็น ส่วนประกอบของ ข้อต่อโซ่นะครับ